สวัสดีค่ะ วันนี้จะมาบันทึกบุญนะคะ อิมินา สักกาเรนะพุทธังอภิปูชมชยามิ อิมินา สักกาเรนะธัมมังอภิปูชยามิ อิมินา สักกาเรนะสังฆังอภิปูชยามิ อะระหังสัมมาสัมพุทโธภควาพุทธังภควันตังเทวาเทมิ สวากขาโตภควตาธัมโมธัมมังนัมสสามิ สุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆสังฆังนามามิ วันทามิพุทธังสัพพังเมโทสังฆทเมพันเต วันทามิธัมมังสัพพะเมโทสังฆ คัมมะทะเมพันเต วันทามิสังฆังสัพพังเมโทสังคัมมะทะเมพันเต นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะนะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ พุทธังสรณังคัจฉามิธัมมังสรณังคัจฉามิ สังฆังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ทุติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิพุทธังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิธัมมังสรณังคัจฉามิ ตติยัมปิสังฆังสรณังคัจฉามิ ปาณาติปาตา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อทินนาทานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ กาเมสุมิจฉาจารา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ มุสาวาทา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ สุราเมรยมัชฌปัปปมาสถานา เวรมณีสิกขาปะทังสมาธิยามิ อิติปิโสภควาลังสัมมาสัมพุทโธวิชาจรณะสัมปันโนสุคโตโลกวิทูอนุตตโรปริสธรรมสารถิสัทธาเทวมนุสนังพุทโธภควาติ สวากขาโตภควตาธัมโมสันติกติโกอากายโกเอเหปัสสิโก โอปนายิโกปัจจตังเวธัมภูวินยูหิติสุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆอุชุปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆยายาปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ สามีจิปฏิปันโนภควโตสาวกสังโฆ ยาทิทังจัตตาริปุริสยุคานิอัฏฐปุริสปุคราเอสภควโตสาวกสังโฆ อาหุเนยโยปาหุเนยโยทักขิเนยโยอัญชลีกรณีโยอนุตตรังบุญญาเกตังโลกันสาติ พาหุงสาสะพินิมมิตสาวุทันตังคีเมขลังอุทิตโคลสเสนมลังทานาติธรรมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตชะสาภวันตุเตชยมังคลานิ มาลาติเลกามาปิจุติสพาลันติงโคลัมปนาละทะ กะมะ ขัด ขามัทถัทะยัคขังคันติสุทันตวิชินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาวันตุเตชะมังคลานิ นาลาคิลิงคัจวลังอาติมันตาภูทังทายกามาสนิวสุธานุลันตังเมฆธัมภูเสกวิธินาทิตวามุนินโทตันเตชะสาวันตุเตชะมังคลานิ อุคิตาขัดขามาหิหาตาสุธานุลันตังทาวันติโยชนะปะทังกุลิมาลวันตังอินทีพีสังกตมโนชิตวามุนินโท ตันเตชะสาวันตุเตชะยมังคลานิ กัตวานากันธมุทลังอิวะคัพพินิยาจินจานาสุจวานังชนกามะมัจเจสันเตนะโสมวิชินาชิตวามุนินโทตันเตสาปนุเตชะมังคลานิ สัจจังวิหายามาติสัจจกะวาทะเกตุงวาทา ปิตมนังอธิอันทภูตังปัญญาปฏิชลิโตชิตวามุนินโทตันเทสาวันตุเตชะมังคลานิ นันโทปนันทปุชุกังวิปุตังมหิติงปุนเตนะเถระปุกเทนะธมาปยันโตอินทูวะเสววิธินาจิตวามุนินโทตันเทสาวันตุเตชะมังคลานิ ทุกขาหิติสุกเทนะสุหัตถังปัมมังวิสุชุนมิพิพิกาพิพานังยานากเทนะวิชินาจิตวามุนินโท ตันเตชะสาวันตุเตชะมังคลานิ เหตาปีพุทธชยมังอัฏฐคาตายโยวาจโนทินาทิเนสรเตมตันติหิตวานาเนกวิวิธานิจุปัตวานิโมขังสุขัง อธิคเมนะโลสปัญโย มหาการุณิโกนาโถหิตายะสัพพปานินังปุริตวาปารมีสัพปาปัตโตสัมโพธิมุตตมังเอเตนะสัจจวัชเชนะตุเตชยมังคลังทยันโตโพธิยาโมเลสกยานังนันทิวัตโนเอวังตวังวิชโยโหหิเชยันสุชยมังคะเลอปราชิปลังเกสีเสปริโภคเลอภิเสเกสัพพพุทธานังอาคัปปัตโตปโมทติสุนัขันตังสุมังคลังสุปาภาตังตุโหติตังสุมโนสุมโนจตุยถังพัมมาจริยาสุปทักขีนังกายกัมมังวาจากัมมังปทักขีนังปทักขีนังมโนกัมมังปณิทิเตปทักขีนังปทักขีนานิกันตวานารัตพันทันเทปทักขีเนภวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพ พุทธานุภาเวนะสทาโทถีภวันตุเตวันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพพุทธานุภาเวนะสทาโทถีภวันตุเต วันตุสัพพมังคลังรักขันตุสัพพเทวตาสัพพสังฆานุภาเวนะสทาโทถีภวันตุเต อาหังสิกิโตโหมิ ขอให้ข้าพเจ้ามีความสุข นิพพิโตโหมิ ปราศจากความทุกข์ อเวโรโหมิ ปราศจากเวร อัพยาปชาโหมิ ปราศจากอุปสรรคอันตรายทั้งปวง อนิโกโหมิ ปราศจากความทุกข์กายทุกข์ใจ สุขีอัตตานังปริหารามิ มีความสุขกายสุขใจรักษาตัวและพ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้น ข้าพเจ้าขออโหสิกรรมกรรมใดว่าทำแล้วแก่ผู้ใดในชาติใดๆก็ตามขอให้เจ้ากรรมนายเวรจงอโหสิกรรมแก่ข้าพเจ้าอย่าได้จองเวรจองกรรมต่อกันต่อไปเลยแม้กรรมใดที่ใครทำไว้แก่ข้าพเจ้าก็ตาม ข้าพเจ้าอโหสิกรรมให้ทั้งสิ้นยกถวายเจ้าเป็นไปทานเพื่อด้วยกันต่อกันต่อไปด้วยอานิสงส์ในไปทานนี้ขอให้ข้าพเจ้าครอบครัวของข้าพเจ้าบุตรหลานวงศาคณาญาติของข้าพเจ้าประสบความสุขความเจริญประสบแต่สิ่งที่ดีและสิ่งที่ชอบด้วยเทอญ สัพเพสัตตาสัตว์ทั้งหลายที่เป็นเกิดเป็นผู้เกิดแก่ตายและกระทำทั้งสิ้นอเวราหนตุจงไปสุขไปสุขเถิดอย่าได้มีเวรแก่กันและกันเลยอัพยาปชาหนตุจงไปสุขไปสุขเถิดอย่าได้เบียดเบียนซึ่งกันและกันเลยอนิฆาหนตุจงไปสุขไปสุขเถิดอย่าได้มีความทุกข์กายทุกข์ใจเลยสุขีอัตตานังปริหารันตุจงมีความสุขกายสุขใจรักษาตนให้พ้นจากทุกข์ภัยทั้งสิ้นเถิด อิทังเมมาติมังโหปะตาปิตุโลขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ญาติทั้งหลายของข้าพเจ้าขอญาติทั้งหลายของข้าพเจ้ามีความสุขอิทังเมญาตินังโหญาตโยขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จ อิทังเมครุปัจจายาตินังโหตุครุปัจจายาตยาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้าขอให้คุณครูอุปัชฌาย์อาจารย์ของข้าพเจ้ามีความสุข อิทังสัพพะเทวานังโหสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอเทวาทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะสัตตานังโหสัพเพสัตตาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่สัตว์ทั้งหลายทั้งปวงขอสัตว์ทั้งหลายทั้งปวงมีความสุข อิทังสัพพะ เปตนังโหอิทังสัพพะเทวานังโหสัพเพเทวาขอส่วนบุญนี้จงสำเร็จแก่ เทวดาทั้งหลายทั้งปวงขอเทวดาทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขอิทังสัพพะเปตังโหสัพเพเปตะโหสัพเพทั้งปวงเปตทั้งหลายทั้งปวงจงมีความสุขอิทังสัพพะวิรังโหสัพเพวิเรขอเจ้ากรรมในทางกรรมในทางความสุขอิทังสัพพะสัตตังโหสัพเพสัต ข้าพเจ้าก็ถือบทสุขของพระธรรมนี้ให้แก่ พ่อแม่ ความสุข ข้าพเจ้าขออุทิศบุญจากการเทพานี้ให้แก่เจ้ากรรมนายเวรทั้งหลายทั้งปวงของข้าพเจ้าขอให้ข้าพเจ้าเชิญนวะตั้งแก่อดีตชาติจนปัจจุบันชาติจนอยู่ภูมิเลยก็ตามขอท่านผู้อนุญาตโปรดอโหสิกรรม และอนุโมทนาบุญแก่ข้าพเจ้าด้วยอนุโมทนาบุญในนิเทินสาธุ สาธุค่ะ